ครับก็สวัสดีสมาชิกแล้วก็แฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับศึกเพชรยินดีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าจัดไว้น่าดูน่าชมนะครับ ศึกเพชรยินดีวันนี้ก็ถ่ายทอดสดทางช่องดู 24 เวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับ วันนี้คู่เอกนำรายการ ก็เป็นการชกกันระหว่างเจ้าเพชรนำโชคสจต้งปาจีนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเดชเพชรเพชรยินดีอาคาเดมี่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าจัดไว้น่าดูน่าชมนะครับสำหรับศึกเพชรยินดีวันนี้ ครับก่อนที่จะไปรับฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์นั้นก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับมวยหูภาคสดติดขอบเวทีนะครับ ก็เพียงเดือนละ 400 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านสามารถโทรมาสมัครสมาชิกได้ที่เบอร์ 098 375 4603 นะครับ ฟังรายวันก็เพียงวันละ 100 บาทเท่านั้น ข้อมูลชัดเจนราคาแม่นยำกล้าอากาศสู้ได้แน่นอนนะครับ มีข้อมูลเชิงลึก มวยคู่ขี้มีของให้เล่นนะครับ ท่านสามารถมาเป็นสมาชิกกับเราได้นะครับ เพียงเดือนละ 400 บาทเท่านั้นนะครับ ครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ เป็นราคาลายเสียงมวยตู้นะครับ ก็ฟังราคาได้ทุกวันเพียงละ 100 บาทเท่านั้นนะครับ ภาคราคาทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ ท่านก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ A 6ตัวนะครับแล้วก็32นะครับที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอของท่านนะครับแอด ID ไลน์ตามนี้เลยนะครับ เพียงเดือนละ 100 บาท ภาคราคาทุกวัน ระบบเสียงดังฟังชัด 100%นะครับ ก็อย่าลืมแอดไลน์มานะครับ ครับท่านใดที่มีมวยรักมวยชอบนะครับ แต่ไม่มีเวลาออกไปเล่นหน้าตู้นะครับ เราก็มีกลุ่มมวยพักยกไว้ให้ท่านบริการนะครับ เล่นเพียงขั้นต่ำ10 บาทเท่านั้น ท่านสามารถแอดไลน์มาได้เลย @pk711 นะครับ เป็นกลุ่มมวยพักยกที่ได้รับมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับของคนวงการมวยทุกระดับชั้น มวยจบหนึ่งคู่ถอนได้เลยนะครับ เล่นขั้นต่ำเพียง 10 บาทเท่านั้น สูงสุดก็ 100,000 บาทต่อ 1 ไม้นะครับ พร้อมฟังราคาในกลุ่มนะครับ มีข้อมูลแนะนำก่อนเล่น มีเลทตัวเงินก่อนเล่นนะครับ ไว้ให้สมาชิกคอยดู เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ในกลุ่มมวยพักยกก็แอดไลน์มาได้เลย @pk711 นะครับ ครับสำหรับคู่แรกเปิดหัวศึกเพชรยินดีนะครับ คู่นี้ก็เป็นการชกกันระหว่างลุง3บีกออดิศักดิ์นะครับ วันนี้ก็มาพบกับเพชรเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับ คู่นี้ก็ชกกันในพิกัด 104 ปอนด์คู่นี้ก็เคยชกกันมานะครับ วันนั้นเสมอกันมาที่เวทีราชดำเนินนะครับ วันนี้ก็มาชกกันใหม่นะครับ ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ เจ้าลุง 3B นั้นมาชั่งเมื่อเช้า 104 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับ ก็เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายกออดิศักดิ์ที่จังหวัดกระบี่นะครับ ก็อายุ 16 ปีความสูงสูง 157 เซนติเมตรนะครับ ก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ เป็นมวยบู๊สู้ดี ขยันเดินขยันออกอาวุธ ส่วนเจ้าเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนั้นก็มาชั่งเมื่อเช้า 104.1 ลดไปจุด1เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายวันดีทวีชัยที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็อายุ 16 ปี ความสูงสูง161เซนติเมตรนะครับ ก็จะได้เปรียบรูปร่างสูงลอยกว่านะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมเชิงดีนะครับ เป็นมวยฝีมือจัดจ้าน หลักเหลี่ยมดีนะครับหัวจิตหัวใจดีก้าวแรกก้าวสวนนะครับ คู่นี้ก็เคยเสมอกันมาวันนี้ก็มาพบกันใหม่ วันนี้ผมออกชอบไปทางด้านเจ้าเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับ ผมมองว่าหลักเหลี่ยมไปปลายดูดีกว่านะครับ แล้วก็หัวจิตหัวใจดีกว่านะครับ วันนี้เด็กมีหน้าเสียตัวเงินมาดันสู้ดันเล่นนะครับสำหรับเจ้าเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับสำหรับคู่แรกเปิดหัวจัดไปที่เจ้าเอกพิทักษ์วันดีทวีชัยนะครับ ครับก็เดินทางมาถึงต่อคู่มวยคู่ที่2นะครับคู่นี้ก็เป็นการชกกันระหว่างปืนกลสจต้องปาจีนนะครับวันนี้ก็มาพบกับเพชรสองเลลาวามวยไทยนะครับพิกัดชก116 ปอนด์นะครับ ปืนกลมาชั่งเมื่อเช้า 117.1 ลดไป 1.1 นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดภูเก็ตทำการฟิตซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ นักมวยก็อายุ 21 ปีความสูงสูง165 เซนติเมตรเป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักต่อยนะครับหัวจิตหัวใจดีกระดูกการผ่านมวยไม่ต้องพูดถึงหลักเหลี่ยมเก๋าเกม ส่วนคู่ชกนั้นเพชรสองเรลาวามวยไทยมาชั่งเมื่อเช้า 117.2 ลดไป 1.2 เป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายลาวามวยไทยเป็นนักชกจากจังหวัดพังงาอายุ 17 ปีนะครับเป็นมวยซ้ายประเภทเข่าในล็อกลัดมัดตีมีหมัดมีศอกนะครับหลักเหลี่ยมเชิงดีหัวจิตหัวใจดีนะครับคู่นี้เปรียบเทียบถึงเรื่องอาวุธมวยหน้าเสียตัวเงินเนี่ยผมมองไปทางด้านเจ้าปืนกลสจต้องปาจีนนะครับ ได้เปรียบเรื่องหน้าเสียบรรยากาศเสียงเชียร์นะครับหลักเหลี่ยมความเป็นมวยไปปลายดูดีกว่านะครับถึงแม้วันนี้ดูแล้วเสียเปรียบรูปร่างแต่นั่นไม่ใช่ปัญหานะครับ เรื่องอาวุธมวยหนักแรงอยู่ทางด้านเจ้าปืนกลวันนี้จัดไปทางด้านเจ้าปืนกลสตองต้องปาจีนนะครับ ครับก็มาต่อถึงคู่มวยคู่ที่3นะครับคู่นี้ก็เป็นการชกกันระหว่างขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่วันนี้ก็มาพบกับอนันตชัยสิงห์โหดยิมนะครับพิกัดชก114 ปอนด์นะครับทางด้านขุนศึกมาชั่ง 114.7 ลดไปจุด7เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่อายุ 22 ปีนะครับเป็นมวยขวา ได้เปรียบรูปร่างสูงยาวเป็นมวยวงในเข่าแหลมแทงเก็บเตะขาต่อยหมัดนะครับหัวจิตหัวใจดีเป็นมวยที่ขยันเดินขยันออกอาวุธ ส่วนอนันตชัยสิงห์โหดยิมนั้นก็ เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีน้ำหนักมาชั่งเมื่อเช้า 114 ปอนด์เท่าพิกัดนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่สจิตประเสริฐที่จังหวัดอุบลอายุ 23 ปี คู่นี้ก็ถือว่าปาดหัวตัวเท่านะครับ เจ้าอานันตชัยนั้นก็เป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดหลักเหลี่ยมเชิงดีนะครับมีหมัดมีศอกถือว่าอันตรายใช้ได้นะครับ คู่นี้เนี่ยคู่ขี้บทเบียดนะครับวัดกันไปปลายคู่นี้ผมออกชอบไปทางด้านเจ้าขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับก็ถือว่าบรรยากาศเสียงเชียร์ได้เปรียบแน่นอนนะครับวันนี้ก็ทีมงานของเพชรยินดีเนี่ยก็มีตัวเงินมาสู้มาเล่นนะครับวันนี้จัดไปเป็นทีเด็ดเลยนะครับสำหรับเจ้าขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ ครับและมาต่อถึงคู่เอกในรายการนะครับคู่นี้ก็เป็นการชกกันระหว่างเพชรนำโชคสจต้งปาจีนนะครับวันนี้ก็มาพบกับเดชเพชรมวยเด็ดเกียรติ89พิกัดชกเนี่ย118 ปอนด์ เพชรนำโชคนั้นมาชั่ง 118.7 นะครับลดไปจุด7เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายสจารุวรรณนะครับแล้วก็ขึ้นมาเก็บตัวทำน้ำหนักอยู่ที่ค่ายกับเสียอันชุขุมวิทนะครับนักชกก็อายุ 19 ปีเป็นมวยซ้ายประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเตะซ้ายหนักแรงนะครับส่วนคู่ชกนั้นเดชเพชรนี่ก็มาชั่ง 119.1 ลดไปจุด1นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำการฟิตซ้อมอยู่กับทีมงานคนจัดนะครับที่ค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ อายุก็ 22 ปีนะครับเป็นมวยที่ประเภทบู๊ขยันเดินขยันออกอาวุธเตะหนักต่อยแรงวงในก็เข่าแหลมแทงเก็บนะครับหัวจิตหัวใจดีมีหมัดมีศอกคู่นี้รูปร่างก็ปาดหัวตัวเท่านะครับคู่นี้ผมมองว่าไปเจ้าเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนดีกว่านะครับออกซ้ายเนียนกว่านะครับวันนี้ก็ถือว่า หน้าเสียของสจโต้งกับอันทุคุมวิทย์เนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับบทเบียดไปปลายผมมองว่าน่าเสียเอาอยู่นะครับวันนี้ก็จับไปทางด้านเจ้าเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนนะครับ ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอฝากไว้อีกครั้งย้ำไปอีกทีนะครับสำหรับมวยหูภาคสดติดขอบเวทีก็เพียงเดือนละ400 บาทนะครับโทรมาได้ที่เบอร์ 0983754603 นะครับรายวันก็100 บาทนะครับข้อมูลเสียงดังฟังชัด 100% นะครับการหาสู้ได้แน่นอนนะครับมวยคู่ขี้ส่งของให้เล่นนะครับหรือว่าท่านใดที่อยากจะฟังไลฟ์เสียงก็เพียงเดือนละ100 บาทนะครับภาคราคาทุกวันก็แอด ID Line ตามหน้าจอที่ท่านเห็นได้เลยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณครับ